ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาวเทโนทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกในส่วนของอีเวนต์ในเกม Warframe นะครับ อีเวนต์นี้นะครับจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 30 วันได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่ง เอาชัวร์นะครับ ว้าว โอเค ตอนนี้เหลือ 27 day แล้วนะครับ อย่าลืมไปซื้อเป็นอีเวนท์ฮาโลวีนนะครับ อีเวนท์ฮาโลวีนที่ดาวเดมอส ในส่วนของของที่มีนะครับ ก็จะมีตามรูปนี้เลย นะครับ ในส่วนของออร่าค้างคาวเนี่ยผมจะยังรีวิวให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันยัง craft อยู่นะครับเนี่ยครับผม เหลือเวลา 15 ชั่วโมงเนี่ยก็รอกันไปฮะ ในส่วนที่ผมกดมาแล้วก็จะมีออร่าใยแมงมุมแล้วก็ปีกปีศาจนะครับ ผมใส่ดู นะครับ ในส่วนของนี่คือปีกปีศาจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดข้อเสียเขากันก็คือ ข้อเสียเขาจะไม่เหมือนกับเจ้าปีกตัวนี้ ไม่เหมือนเลยนะครับ ปีกตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่แล้วมองเนี่ย ปีกมันจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่บังการมองเห็นของเรา ถ้าอยู่ในด่านอาจจะเห็นครับ เนี่ยเราเดินเดินอยู่เงี้ย เดี๋ยวปีกเขาก็จะหายไป หรือเรากดซูมเงี้ย กดซูมคลิกขวาอย่างเงี้ยครับ เวลาเราเล็งปืนมันจะหายครับ แต่มันจะต่างกับเจ้าปีกตัวนี้นิดนึง ปีกปีศาจนะครับ คือเขาจะไม่เลือนหายไปเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมา คือเขาแบบจะทื่ออยู่เงี้ย แข็งอยู่เงี้ย มันจะบังอยู่ ใส่โชว์ก็ได้ครับ แต่ถ้าใครมองเห็นในการเล่นจริงก็จัดไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจมุมนะครับ ฮาโลวีนเลย ติดเต็มตัวหมด ซึ่งผมไม่ชอบนะ ผมจะใส่ออร่าของซิสเตอร์ต่อ โอเค ส่วนวิธีการไปซื้อแล้วการหาแต้มมาซื้อนะครับ ใช้เหรียญแต้มมาซื้อไปเดี๋ยวผมพาไปครับ มาที่หน้า navigation นะครับผม แล้วเลือกไปที่ดาวเดมอส นี่เลย เอ๊ะ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งงั้นเดี๋ยวผมกลับมาบอกอีกทีแล้วกันนะครับ หลังจากไปที่ดาวเดมอสแล้ว ถ้ามาที่ดาวเดมอสแล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจเดินนะครับ กด EC Fast Travel อันแรกเลยครับ หัวข้อแรกเลย เราก็จะวาร์ปหาเจ๊แว่นคนนี้นะครับผม
It's Navarus!
หัวข้อแรกเลยครับ
You now, these ghoulish little knickknacks have been in the family for generations.
นี่ก็จะมีของนะครับที่เรา สามารถใช้แต้มแลกซื้อได้นะครับ
I can't just give them away.
โอเคครับ ใครมีแต้มก็นำมาซื้อได้เลย ส่วนผมเหลือแค่ 70 เพราะผมเหมาไปแล้วตอนนี้ เหมาไปเยอะเลย ส่วน skin ในคอมเมนต์เนี่ยผมก็มีแล้ว ผมก็เลยไม่จัดนะครับ แล้วส่วนตัวคิดว่ามันไม่สวยด้วยนะครับ ส่วนวิธีหาเจ้าเหรียญแต้มนะครับ มา ซื้อ
Until next time.
เราต้องไปหามาสเตอร์นะครับ เดินมาใกล้ๆกันก็เลยก็ได้ครับผม โอ้คนใส่เต็มไปหมดเลย มาที่ bounty นะครับ
You are here to assist.
มันจะมี 15 นะครับ 30 12 77 132 อันไหนที่คิดว่าคุ้มก็ทำอันนั้นครับ ส่วนตัวผมทำอันนี้ครับ ได้ทีละ132 เหรียญก็คือเล่นสัก 4-5 รอบก็พอที่จะซื้อเหมาหมดแล้วนะสำหรับผมในความคิดผมนะ อันนี้ผมเล่น ผมไม่รู้ว่าเล่นไปกี่รอบถึงได้ซื้อของไปประมาณเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปก็คือ ผมมีเหรียญเหลืออยู่แล้วครับผมก็เลยจัดไป ก็ยังไงก็เข้าไปทำภารกิจนะครับออกมาก็ได้เหรียญออกมาก็สามารถซื้อไปได้เลยนะครับผม
Very well then. Very well. I am reasonably certain I shall see you again.
เดี๋ยวเรากลับยานครับ อันนี้เลยไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ ในหัวตัวนี้นะครับ มีคนใส่พอดีเลย ราคา 1 เครดิตเท่านั้นนะครับผมรีบไปซื้อเลยครับผมอยู่ใน market 1 เครดิต ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะ อีเวนต์จบเขาน่าจะเอาออกไป อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม ยังไงก็ผิดหรือถูกก็ขออภัยด้วย แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผม ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ